เอาละครับ Morning News ช่วงนี้นะครับยังคงเกาะติดในเรื่องของการเดินหน้าปฏิรูปพลังงานนะครับโดยเฉพาะการเปิดประมูลนะครับหรือว่าเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบใหม่รอบที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
นะครับตามที่เราได้รายงานกันไปนะครับถ้าดูการตามข้อเสนอหรือว่าตามมติของสปช.สภาปฏิรูปแห่งชาตินั้นก็ถือว่าไม่เห็นด้วยนะครับกับข้อเสนอของคณะกรรมาธิการปฏิรูปพลังงานเสียงข้างมากครับในการเดินหน้าเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเมื่อวานนี้เองนะครับนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวย้ำในรายการคืนความสุขให้กับคนในชาตินะครับก็ระบุแล้วครับว่าจะนำเรื่องนี้เข้าไปหารือนะครับในชั้นของคณะรัฐมนตรีนะครับหรือว่าการประชุมของครม.นั่นเองครับก็เน้นย้ำนะครับว่าทุกฝ่ายตอนนี้ให้ใจเย็นๆก่อนนะครับก็ไปศึกษาข้อมูลให้รอบคอบนะครับรวมทั้งบอกด้วยนะครับว่าไม่อยากให้ประชาชนเนี่ยออกมาเดินขบวนคัดค้านกันอีกครับไม่อยากให้มีการเคลื่อนไหวรวมทั้งไม่อยากให้มีการจัดเวทีระดมความเห็นในเรื่องนี้ด้วยนะครับเนื่องจากอาจจะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งตามมานะครับซึ่งในฝั่งของรัฐบาลเองนะครับก็ได้มีการพิจารณาไปบ้างแล้วนะครับว่าข้อดีข้อเสียในการเปิดในเรื่องของปิโตรเลียมรอบใหม่นั้นมีอะไรกันบ้างก็อยากให้ประชาชนนั้นศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับแต่ก็ย้ำนะครับว่าในเรื่องของความมั่นคงทางด้านพลังงานก็มีการเตรียมหาสำรองหาแหล่งพลังงานไว้ล่วงหน้าแล้วซึ่งในการสำรวจก็ต้องดูนะครับว่าคุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่ตรงนี้ทางกระทรวงพลังงานนะครับก็ชี้แจงนะครับว่าหากมีการสำรวจแล้วเจอแหล่งพลังงานรัฐบาลจะสามารถแก้ไขปรับปรุงกฎระเบียบในเรื่องของค่าตอบแทนได้ซึ่งที่ประชุมก็รับทราบโดยไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ